เฮ้ยทรงผมนี้เหมาะหรือเปล่า คอมเมนต์ให้ดูนะ ชอบอ่ะ ชอบทรงผมตอนนี้มาก ไม่อยากให้มันยาวไปกว่านี้ แล้วก็ไม่อยากให้มันสั้นไปกว่านี้นะฮะ เฮ้ย ใช้ได้วะทรงนี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวเกมวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมใน Just เดิมกับรายการ Just4Game กับช่วงค่ำๆพลบค่ำแบบนี้นะฮะ เราจะมาเล่นตัวนอนอิชากันนะครับ คือในเกมนี้เนี่ยมีน้องผมคนหนึ่งนะฮะซึ่งเขาเล่นแกล็กนะครับผมเขาบอกว่าเขาอยากออกคลิปนะครับผมเขาอยากออกคลิปเขาก็เลยชวนผมมาลงแรงนะฮะก็โอเค มาเล่นตัวนี้กันหน่อยนะฮะเห็นว่าเป็นตัวโลกลืมมากๆเลยนะอีชานะครับผมมันเก่งหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะก็อาจจะเก่งก็ได้นะเห็น ดอยเซอร์ทำคลิปไปว่าเซต item แบบ full damage เนี่ยน้องเราจะตีแรงมากๆเลยนะฮะเฟอร์บอลของเราเนี่ย โอเครองเท้าวิ่งไวเหรอ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเอากันสถานะนะฮะผมไม่ชอบรองเท้าวิ่งไวอะ รองเท้าวิ่งไวต้องออกกับ Aleister นะฮะแต่เราไม่ใช่ Aleister นะครับผมโอเคเรากันสถานะดีกว่า เราเจอไอ้นี่ด้วยนะ โอเมก้านะฮะไม่กันนี่ผมกระเด้งรัวๆแน่นอน อุ้ยได้เหรอ ชนไปด้วย skill 2สิครับ ยิงดักหน้ายิงดักหน้าปล่อยน้องไปตี กลับมาครับน้องกลับมาครับน้อง อะยังไงล่ะครับซาต้าซาต้าตีอุ้ยอุ้ยเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ ปล่อยเห็ดไม่ถึงนะครับ โอ้โหเราเพื่อน <laughs> โอ้ยแล้วน้องผมคนนี้ดึงโดนอย่างบ่อย แก๊กสุดจัด ฟิก skill โอ้ยไม่ถึงโอ้โหแต่ต่อได้ต่อได้ โอ้โหนึกว่าจะถึง เอ้ยอ้าวอ้าวอย่างนี้ตายครับผม กิ้ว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  โอเคแล้วเฟอร์บอลเราก็ตายด้วยฮะสงสัยเขาไปรับป้อมให้ ไม่มี buff ฟ้าจบบนนะจ๊ะยังไม่มีเฟอร์บอลฮะรอเฟอร์บอลเกิดโอเค คืออีชา skill หนึ่งก็ทุกคนน่าจะรู้นะฮะมันมาละ นะครับมันเก็บ stack ได้2 stack เห็นไหม แล้วพอ stack ที่2 stack ที่3 4นะครับมันจะเป็นการยิงเห็ดออกไป โอ๊ยตายเลยอีชากูไม่ใช่เฟอร์บอลกู <laughs> ไม่ใช่ยิงเห็ดมันจะเปลี่ยนรูปแบบ skill หนึ่งไปนะฮะซึ่งถ้ายิงโดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นเห็ดขึ้นมาขวางนะฮะคล้ายๆแบบ เป็นก้อนหินเลยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเดินข้ามไม่ได้ต้องกระโดดข้ามอย่างเดียวนะฮะแล้วจะทำให้ stun แบบนิดๆด้วย ดีมาก ดีมากเอามาสู้กับพวกขาตายๆเนี่ยดีมากเลยอีชาเนี่ย โอเค แล้วถ้าเราใช้ไปก็คือมันหายไปเลยนะ ถึงแม้ว่าจะโดนไม่โดนนะฮะ เสียฟิกเสียฟิก มันมาเรียกน้องมาโอเค บ๊อบ ลัดอุ้ยได้ได้ได้ลัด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 ได้ อย่างนั้น เฮล ยิงเห็ด แล้วขังด้วยน้องชนไปอีกหนึ่งดอก มีใครเล่นตรงกูได้ไหมเพื่อนตรงกูสักคน กู solo queue นะงั้นอะ solo queue แม่งเลยนี่แน่นี่แน่ ตี โอเค ใช้ไปเลยก็ได้นะฮะมันเก็บ stack ง่ายอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ skill หนึ่งนะฮะโอเคออกตัดเลือดมาชิ้นแรกนะครับเพราะว่าเราเจอคีร่านะครับผมคีร่าดูดเลือดดูดเลือดแรงอยู่นะท่านผู้ชมเราไปเล่นไปแล้วเจอคิวกอดด้วย โอเค เอาเห็ดไปแดกเอาเห็ดไปแดกไม่ถึงนะครับ ใช้ทิ้งใช้ขว้างเลยก็ได้นะ skill หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่เก็บ stack ง่ายแต่มันเอาเพื่อนเราละ เฮ้ย มาอยู่ครับ ไฟจบหรือยัง จบแล้ว จบแล้วเราก็กลับกลางครับผม คีร่ายังไม่แก๊งเลยฮะ คีร่า เฮ้ยล่างล่างโอ้โห โอ้โหเราไม่ได้ไป ไม่นะ ตายห่านหมดหรือเปล่าสลิม รอดปะนะเพื่อน โอ้โหสามหน่อ ไม่โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขังเลยปึ๊บมันหลบว่าแล้วเชียวแต่มีเห็ดมีเห็ดนี่เนี่ยอ้าวแข็ง แข็งฆ่ามันไบรท์พนมพนมนั่นแหละครับกู assist รัวๆกู assist รัวๆเลยครับ <laughs> ทำ damage ให้อย่างเยอะได้ assist เอ้ย ไม่โดนยิงดักเขาเรียกว่าเป็นการยิงดัก เอ้ยความเร็วของ skill มันเท่าๆไอ้ถมน้ำลายของซิปเลยนะฮะ skill หนึ่งของเราเนี่ย เพราะฉะนั้น ยกได้ เอาเห็ดไปแดกเอาเห็ดไปแดกโอ้โหเราใบค่าหมดเลย <laughs> ใบค่าหมดเลย ได้บ้านได้บ้าน มีแพนด้าลงมาถึงล่างเลยแหละฮะ ลงทุนมาก เวทป่าต่อเลยงั้นอ่ะคนเราเยอะคนเราเยอะ เรียกได้ว่าขอได้ไหมเนี่ยขอได้ไหมอ้าว โอ้โหไบร์ทนายใจร้ายกัน <laughs> นายให้เราหน่อยก็ได้เพื่อนโอ้โหบัฟตัวเองก็มี ตีบ้านแล้วกันโอ้ยไม่ดีไม่ดีอุ้ย ดอกเราเป็นพันอยู่นะเห็ดเราเนี่ยอุ้ยตีน้องตี เทลมันอุตส่าห์วิ่งติด แต่เข้าใกล้ไม่ได้ฮะเทลมันมี skill ยิงไกลระวังด้วย แกรกดึงอ่ะสวยป้าบน้องตี ชนด้วยน้องอุ้ยมันไม่กระเด็นเฉยวัดสงสัยไม่โดน มันจะปัดนะนั่นไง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 มันบินมันบินออกก่อนซาต้าบินไม่ดี รอมันลงเครื่องมึงลงเครื่องเมื่อไหร่มึงตาย ลงเครื่องเมื่อไหร่มึงตายบอกเลย ขังให้โอ้โห วิ่งก่อน ไอ้นี่มาไงเนี่ยไอ้นี่ <laughs> อุ้ย โอเคเฟอร์บอลตายฮะกลับบ้านเลยดีกว่า105เงินเรา2,500เฮ้ยมันบินแล้วมันบินแล้ว มันบินแล้วครับ ยังไงครับเอาเห็ดไม่มีเห็ด ชนด้วยอ้าว ชนด้วยน้องกระเด็นกระเด็นกระเด็นโดนดูดตายแล้วแหละมั้งเนี่ยไม่ตายก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วคีล่าเอาต่อหรือเปล่าล่ะคีล่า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  ปล่อยน้องไปตี เราตีเป้าหมายไหนน้องก็จะวิ่งไปตีนะครับผมดีมากเลยนี่ แล้วก็น้องของเราเนี่ยอุ๊ยเห็ดไป เนี่ยอ้าว ขัง มันฟิก เอ้ย น้องระวังกลับมานี่แน่ อ้าว พ่อหนุ่มใบเจ้ามายังไงกันปล่อยน้องเข้าไปตีป้อมน้องตีป้อมแรงมากเลยนะท่านผู้ชมอยากจะบอก เข้าไปตีให้ดูหน่อยน้อง เร็วก่อนแพนด้ามันจะตีแตกโอ้ยแตกอย่างไวเฮ้ยน้องกลับมา กลับมากลับมากลับมาอย่าตายอย่าตาย ถ้าน้องตายนี้เราเล่นยากนะคิวกอดมันจะลงเอาบัฟเฮ้ย มันพุ่งไปแล้วนะ อุ้ยเยอะจังวะ ลัดบัฟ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  บัฟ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  ชนเอาได้แล้วไปเลยหนีหนีอย่างรวดเร็วได้ buff แล้วได้ buff แล้ว เพื่อนก็มาแล้วเพื่อนก็มาแล้วเฟอร์บอลเราอย่าตายเฟอร์บอลกลับมานี่กลับมานี่ลูกชนไม่ถึง ติดเห็ดมันติดเห็ด มันจะโอ้โหทีเดียว เฮ้ยทำไมช็อตแบบนี้มันชอบมาในคลิปของผมจังเลยเนี่ย ตาตาบิน ปับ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 ลงเครื่องเมื่อไหร่มึงแต่เดี๋ยว ทำไมกูเดินไม่ไปเมื่อกี้ โอ้โหแล้ว โอ้ ตายเลย เมื่อกี้ผมเดินไม่ไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่า หน้าจอโทรศัพท์มันเป็นอะไรนะฮะผมไม่รู้ว่า ไม่รู้สิ <laughs> มัน เมื่อกี้ผมลากมันเดินไม่ไปอ่ะ มันเดินไม่ไปช็อตหนึ่งอ่ะตอนซาต้ากำลังจะลงเครื่องอ่ะผมไม่ได้ยืนรอซาต้าลงเครื่องนะเมื่อกี้คือผมเดินไม่ไปเว้ย โอ้โหเรามาเกิดกับตอนที่กูกำลังจะ fight โอเคฮะไปกันต่อฮะ Isha ของเรา น้องความแรงของน้อง Isha ไม่ใช่ตัว burst นะท่านผู้ชมเป็นตัวแบบ DPS นะฮะ DPS กึ่งกึ่ง burst นั่นแหละ นะแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้โอ๊ย เอ๋ยทำอะไรกูฮะทำอะไรกูฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ความแม่นยำนะครับผมในการยิง skill หนึ่งนะฮะ โอเค ulti เราก็ต้องแม่นยำเหมือนกัน นะครับแบบนี้ติดเห็ดอุ้ยแล้ว วัดคืออะไรคือ ulti ไม่ออกตายแล้วโอเค เหมือนกูขังให้ไบค์ฆ่าตอนเนี้ยสตาร์อยู่นี่ บินปะล่ะเพื่อนบินต้องบินแล้วนาย คีล่าก็มา คีล่า คีล่าไม่ถึง แต่ไบค์เก็บหมด นะฮะแต่เห็นอะไรไหมฮะนู่นฮะสลิมกูไปแล้วฮะ <laughs> เราดันบนดีกว่าเราดันบนดีกว่าคีปยังไปไม่ถึง ผมว่ามันเกิดทันอะน่าจบไม่ได้ มันเกิดทัน นะโอปิก้ากับเทลมันจะเกิดแล้วอะ คีปกองเดียวไม่ได้เห็นไหมมันเกิดแล้วเพื่อนถอยมาถอยมา ถอยถอยถอยเด้องาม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  บ่ได้กระถอยบ่ได้กระถอยขอ buff ละกันนะจ๊ะใบไปเอา buff ฝั่งตรงข้ามแล้วฮะ ขอละกัน ขอละกันตีเข้าไปน้องนี่ ไอ การตีของน้องเราครั้งที่3มันจะแรงขึ้นด้วยนะฮะท่านผู้ชม โอเคเพราะฉะนั้นถ้าให้น้องไปยืนตีนานๆเนี่ยก็คือน้องจะทำ damage ได้เยอะมากนะฮะตีดอกแล้วเป็นพันกว่ากันเลยทีเดียวนะ late game น่าจะถึงดอกละ 2,000 เลย <laughs> แรงมาก แรงมากแต่อุ้ย มีใครติดเห็ดแล้วก็ติดโซ่ด้วย ติดโซ่แล้วติดเห็ด เฮ้ยฆ่าไม่เอ้ยต้องนึกว่าจะฆ่ามันไม่ได้ โอ้โหถ้าฆ่าไม่ได้นี่กูร้องไห้เลยนะ <laughs> โอ้ทำให้อย่างเยอะโอเค มาครับผม รอสลิมดันมายืนกดดันตรงนี้ไว้นี่แหละ ไม่ต้องไปช่วยสลิมตีสลิมตีไว้ โอ้มันเช็คว่ะ โอ้เปิด map ด้วย เห็นหมดเลย ไปน้องเข้าไปตี เอาน้องเข้าไปแทงบ้านเอาน้องเข้าไปแทงบ้านได้ น้องเข้าไปตีตีบ้านตูบตูบดอกละ400อุ้ยเฮ็ดอุ้ยโอ้โหอุ้ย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  น่าจะเก็บขังไว้ตอนแก๊กดูดไม่นึกว่าแก๊กจะดึงดูดโดน โอเค แตก ยังไงโอ้กูต้องออกแล้วฮะช็อตนี้ต้องออกแล้วระวังคีล่าระวังคีล่า ใบเปิดตีเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนใจเย็น ulti ไวเกินเพื่อนโอ้โห <laughs> เลือดยังเต็มอยู่ ulti แล้วใบเราอะโอ้โหโคตรสุด เดี๋ยวนะทำไรทำไร เอาขังไปอีกดอกเอาขังไปอีกดอกฮะปิ้ว รอน้องรอน้องรอน้อง ยังไงล่ะน้องชนมันกวนติแต่ตีบ้านอยู่แล้วฮะเพื่อนเราไม่เพื่อนบอกกูไม่สนละ <laughs> โอเค ยังเล่นได้นะก็ยังเล่นได้นะ แบบ เก่งไปอีกแบบนะมันเก่งแบบมันไม่เหมือน mage อะ Isha นะครับ <laughs> ผมจะว่าไงดีวะมันเก่งแบบออกแนว support นะครับ นะฮะมันไม่ใช่แบบ เวอร์เหมือนพวกซาต้าพวก โรลิออนอะไรแบบนี้นะ โอเคฮะนี่ฮะดู sup ไม่ sup อะ เนี่ย assist 11ตัว assist เยอะกว่าแก๊กอีกอะ <laughs> มันเก่งเหมือน support อะ Isha เอาไป sup น่าจะสนุกดีว่ะ โอเคนะครับผมจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเล่นน้อง Isha ผู้น่ารักนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ถึง500ไลค์กันอีกเหมือนเดิมนะฮะแล้วเจอกันใหม่ see you again next time bye bye.